ครับได้มีจิตศรัทธา นะครับมีจิตศรัทธาอาราธนานิมนต์ พระคุณเจ้านะครับที่เป็นพระที่คิดว่า เป็นองค์ที่เทศนาธรรม คิดว่าพอได้เป็นธรรมทานให้พี่น้องเราได้เป็น ได้ฟัง เพื่อเป็น คติเตือนใจของการดำเนินชีวิตประจำวัน ตอนแรกก็ไปอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้านะครับพระคุณเจ้าเพิ่นก็รับปาก
สันได้สันได้เลยเนาะ โอ้โห สันได้แม่นบ่
รับปากว่าสิมาแต่ว่ามัน เกิด
ว่าว่าเจ้า
นะครับเกิด ความขัดข้องขึ้นมาแบบ ปัจจุบันทันด่วนนะครับท่านบุญคือกัน องค์ที่ท่านคณะเจ้าภาพไปอาราธนานิมนต์ไว้นั่น ทราบว่าเป็นเป็นพระอาจารย์ของวัดวังอ้อวังเขา บัดนี้เพิ่นก็ติดภารกิจด่วนนะครับ ด่วนมากว่าใด นะครับมากว่าใด แล้วก็ พระนะครับท่านพระครูผู้เป็น เจ้าคณะตำบล เจ้าคณะตำบลท่านพระครูอดุล ก็ติดธุระด่วนคือกันงานจังสี่ล่ะครับ งานจังสี่คือกันนั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นในมือนี้ ก็คือ การได้ฟังพระธรรมเทศพระธรรมเทศนาคือเก่า ก็จะเป็นท่าน พระครู บ้านเฮานะครับท่านพระครูปฎีกา สันทองนะครับ ผมได้ประสานกับท่านกับท่านพระครูแล้วนะครับ เพิ่นเทศนาธรรมนะครับก็เป็นคติจักน้อยนะครับ นะครับส่วนพระร่วมประกอบพิธีทางศาสนาวันนี้ทั้งหมดนะครับมีอยู่แปดรูปนะครับแปดรูปครับ
รถไผ
และก็ช่วงในช่วงนะครับดำเนินพิธีการทางศาสนานะครับก็ขออนุญาต
เพิ่นบ่มาเพิ่นบ่มาเพิ่น
เอาเป็นคุณตาตีเนาะ ครับ มาพญตีตั้งกี่วัน ครับก่อนก็ขอ กราบประทานอภัยนะครับแขกผู้มีเกียรติโดยเฉพาะท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เดินทางมาจาก ที่อื่นจังหวัดอื่น นะครับอาจจะบ่คุ้นเคยกับวิธีการปานใดนะครับแต่ว่าวิธีการทางบ้านเฮานี่ เฮ็ดแบบง่ายๆนะครับเฮ็ดแบบง่ายๆพวกมรรคทายกหรือผู้นำทางศาสนาเนี่ยเพื่อกับมาเอิ้นกันพ่อฮอดสถานที่ไปแล้วนะครับฮอดวัดที่จังหากันผู้ใดล่ะที่นำอย่างนี้นะ นะครับ ปกติแล้วก็คือ พิธีการส่งสักการะมื้อนี้นะครับ ก็คือผมทำหน้าที่พิธีกรผมก็จะเฮ็ดหน้าที่พิธีกรอย่างเดียวครับเพราะว่าพิธีการทางศาสนาก็อยากให้พี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้เฒ่าผู้แก่เฮานะครับเป็นคนพาพี่น้องเฮาเฮ็ด นะครับ ครับกะนมัสการนะครับนิมนต์ท่านพระครูปฎีกาสังทองนะครับ
ใกล้ไปเอ้ยมันบ่มีไปเลย
สีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณะทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่ออกมาออกว่าเสียงดังๆแน่เสียงคนไทยต้องดังบ่สิอ่อยๆ พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมานังนิธิตัง
อามะพันเต
ปะ
ครับลำดับต่อไปอาราธนานิมนต์นะครับท่านพระครูบดีกาสังทองทิตายาโน ได้แสดง พระธรรมเทศนา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมายโรกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอันทิวรังอายจทะสันติทาสัตตาประชกชาติกาเทเสตุธมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สัพเพสัตตา สัพเพทุกขา สัพเพ อนิจจตาทุกขา สัพเพ ปะมุญจะตุเหตุปะจะเหนะตีตีณบัดนี้ขอเจริญพรท่าน ผู้กำกับ สถานีตำรวจที่อำเภอท่าหลวง เป็นประมุขประธาน มา <coughs> ทำ หน้าที่เป็นประธาน กับเจ้าภาพเจ้าศรัทธา